วิธีแก้ปัญหาเมื่ออยู่ไกลกับแฟน สวัสดีครับผมครูร็อปสอนชีวะความรักสายดำอันนี้นะครับครูจะมาสอนวิธีนะครับที่ห้ามนะครับทำกับแฟนนะครับถ้าเกิดคุณอยู่เป็นรักทางไกลนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับข้อแรกนะครับคือห้ามนะครับคุณถามคำถามนะครับที่ทำให้เขาคิดมากนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเดี๋ยวครูยกตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับเช่นนะครับ เย็นนี้ทานอะไรหรือพี่ดูข่าวแล้วคิดว่ายังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการทำแบบนี้มันจะทำให้เขาต้องไปนั่งคิดไงเฮ้ยกินเย็นนี้จะกินอะไรดีวะนู่นนี่นั่นนะครับหรือว่าเอ้ยพี่ดูข่าวนี้หรือยังเขาก็ต้องมานั่งคิดว่าเออฉันคิดยังไงกับตัวเองว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าสมองเรานะครับมันมีธรรมชาตินะครับคือกลัวนายของมันตายนะครับมันพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับการใช้พลังงานครับแล้วสมองเนี่ยนะครับเวลาคิดเนี่ยมันใช้พลังงานเปลืองที่สุดนะครับอาหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเราเนี่ยไปเลี้ยงที่สมองนะครับดังนั้นนะครับการที่ทำให้เขานะครับรู้สึกว่าต้องคิดอะไรที่แบบมันไม่จำเป็นนะครับ มันจะทำให้เขารู้สึกว่า คุยกับคุณนะโคตรเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่าสมองของเราเนี่ยนะครับมันใช้พลังงานเยอะนะครับไม่เชื่อนะครับให้คุณนะครับเอามือนะครับดันส่วนตรงหน้าผากเนี่ยนะครับลองดันนานๆนะครับเดี๋ยวคุณจะรู้สึกปวดหัวครับเพราะว่าสมองมันใช้พลังงานเยอะนะครับดังนั้นนะครับกลุ่มคำถามนะครับที่เราจะห้ามถามนะครับก็คือคำถามที่ทำให้เขาคิดมากนะครับเพราะว่าไม่ไม่งั้นเนี่ยเวลาคุยกับเราอะเขาจะรู้สึกเสียพลังงานแล้วสมองของเอ่อสมอง reptilian brain นะครับหรือว่าสมองสัตว์เลื้อยคลานของเขาอะจะไม่ชอบเรานะครับจะทำให้ เอ่อเขาเนี่ยไม่ชอบเราโดยปริยายเพราะสมองเนี่ยมันจะรู้สึกว่า คุยพอคุยกับคนคนนี้จะทำให้รู้สึก เปลืองพลังงานนะครับมันกลัวมันตายนั่นเองนะครับมันไม่อยากใช้พลังงานโดยไม่จำเป็นครับ ข้อสองครับแล้วจะถามคำถามยังไงนะครับที่เวลาเราคุยนะครับจะทำให้เขานะครับอยากคุยกับเรานะครับแล้วไม่ทำให้สมองเขาเกลียดเรานะครับคือคำถามที่ทำให้เขาคิดน้อยที่สุดครับอย่างเงี้ยสมองมันจะชอบเพราะว่ามันต้องการเซฟพลังงานแบบที่ครูบอกไปแล้วนะครับคำถามเช่นอะไรนะครับแทนที่จะถามเขาว่าเย็นนี้ทานอะไรให้คุณถามเขาว่าเย็นนี้จะทานข้าวหรือทานก๋วยเตี๋ยวดีนะครับให้ใครให้เขาเลือกนะครับคือเราเลือกเขาแล้วนะครับเขาก็จะเลือกแค่สองอย่างไม่ข้าวก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยนะครับเขารู้สึกเออดีนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับหรือพี่ดูข่าวนี้แล้วพี่คิดว่าใน A กับใน B เนี่ยคนไหนเป็นคนผิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะเออไม่ต้องไปนั่ง คิดว่าเอ๊ะเออคนนั้นผิดคนนี้ผิดนะครับเราเลือกเขาแล้วนะสองคนนะครับเขาก็จะมีหน้าที่แค่ตอบว่า A หรือ B เท่านั้นนะครับมันทำให้สมองเขาว่ามันคิดน้อยนะครับพอคิดน้อยนะครับไม่เปลืองพลังงานนะครับสมองเขาจะรู้สึกว่าเออชอบเราคุยกับคนนี้แล้วรู้สึกเออไม่เปลืองพลังงานดีนะครับเขาก็อยากคุยด้วยครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องรักทางไกลนะครับครูแนะนำนะครับมาลงคลาส Dark Spell นะครับสะกดจิตรักทางไกลนะครับเพราะรักทางไกลนะครับเป็นรักที่เลิกกันง่ายที่สุดครับแต่ถ้าเกิดผ่านรักทางไกลได้จะเป็นรักที่นะครับอยู่กันได้นานที่สุดครับเพราะมันผ่านบททดสอบมาเยอะนะครับมันต้องใช้เทคนิคมันต้องใช้หลักในจิตวิทยาในการดิวนะครับอย่าไปดิวสุ่มสี่สุ่มห้านะครับเพราะมันไม่มีเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะครับมีน้อยมากนะครับมันก็จะทำให้เขาไปมีมือที่สามได้ง่ายนะครับใครสนใจนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับอย่าปล่อยให้แฟนของคุณนะครับไปมีมือที่สามนะครับรักทางไกลมีง่ายที่สุดเลยครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ